สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เออสำหรับวันนี้นะครับผมกับวันที่ ยี่สิบหก เดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ตรงกับวันพุธนะครับผม วันนี้ก็นำ แนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับก็เป็น เอ่อของรัฐบาลไทยนะครับ จะเป็นของรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้นะครับผมของประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม เป็น แยกบนแยกล่างนะครับ ชุดเต็มแยกบนแยกล่างนะครับ แยกบนแยกล่างนะครับผมอ่ะ ก่อนจะเข้าบนทั้งตัวเลขนะครับ ผมก็ ขอฝากคำเตือน ไว้นั้นนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะคอยเบิ่งทั้งตัวเลขนะครับ ผมก็ มาเบิ่งสรุปของ งวดที่ผ่านมานะครับคืองวดวันที่สิบหกนะครับที่ผ่านมานะครับ ผม ไว้เป็นแนวทาง ต่อไปนะครับ เอ่อสำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออก รัฐบาลไทยเลขที่ออกนะครับห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่นะครับห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่นะครับ ข้างล่างสามหนึ่งนะครับสามตัวบนออกห้าศูนย์สี่ข้างล่างสามหนึ่งนะครับผม ก็มีใครโชว์ให้มาในบ้างครับพี่น้อง แรกก็ลบนะครับ ก็ได้สามตัวโต๊ดมานะครับผม สี่ศูนย์หานะครับ แต่ว่าใบลงหายนะครับ ตัวเลขมันหลายนะครับแต่ว่ามักซี่พร้อมนะครับ ก็เลยใบลงนะครับผม อ่ะสำหรับ สำหรับ ครบบนงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ศูนย์หนึ่งสองห้านะครับ บ่เข่านะครับผม เขาเลขศูนย์ก็เลขหานะครับ เลขสี่ไม่มานะครับผมไม่มีนะครับ ส่วนเลขติดบนนะครับ ผมเลขติดบนเนี่ยเข้าเข้าไปที่ห้านะครับ เข้าไปที่ห้านะครับ สามตัวเลขติดบนนะครับ งวดที่ยี่สิบเก้านะครับ ผมงวดต่อไปงวดที่สามสิบนะครับ เข้ามายี่สิบยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้างวดนะครับ เข้ามาแล้วยี่สิบเก้างวดผิดแค่งวดที่ยี่สิบสี่งวดเดียวนะครับ ผิดแค่เลข งวดที่ยี่สิบสี่งวดเดียวนะครับ นอกเข้ามาตลอดนะครับ ผมมา ก็ บ่มีหาสามตัวนี้นะครับบ่มีสามตัวนี้ก็ บ่ถึงไว้แน่นอนนะครับเอา สำหรับ เลขติดบนนะครับเลขติดบนไปไม่แล้วนะครับก็เลขวิ่งบนนะครับ เด่นบนนะครับผมเด่นบนให้สามกับห้านะครับก็เข้าที่ห้านะครับ เข้าที่ห้าเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้องเข้าที่ห้านะครับ ไปหลักร้อยนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับปิดแต้มเดียวนะครับออกศูนย์สี่นะครับเลขออกศูนย์สี่นะครับผม ข้างบนนะครับออกศูนย์สี่ให้ศูนย์ห้าครับ สิบ หลักสิบมานะครับหลักสิบมาแต่ว่า หลักหน่วย ผิดไปแต้มเดียวนะครับ แต่เป็นยังไงเสียดายนะครับพี่น้อง ส่วน หลักร้อย ลดนะครับหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยนี่ลดนะครับ ส่วนล่างนะครับผมล่างก็มาครบล่างกับพิษนะครับผมพิษนะครับ ส่วนมาส่วนเด่นล่างนะครับเข้าที่หนึ่งนะครับเข้าที่ตัวรองนะครับให้เด่นสองนะครับ ให้เด่นสองรองหนึ่งนะครับผมก็เข้าที่หนึ่งนะครับผมเข้าที่หนึ่งนะครับ ถือว่าเข้านะครับผม จับคู่ ก็ให้เจ็ดหนึ่งนะครับ ออกสามหนึ่งนะครับผม นี่ครับออกสามหนึ่งนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับลดนะครับผมให้สามศูนย์ห้านี่ครับ ลดไปนะครับผมแต่ว่าแอดบ่มักเลขสี่แอดเลยบ่ลงให้นะครับ เลขตัวเลขมันหลายแล้วนะครับผมแต่ว่าแอดก็ไป จอบซื้อครับสี่ศูนย์ห้านะครับผม ได้ตัวมานะครับผม แต่ว่าก็บ่คุ้มทุนนะครับ ได้นิดหน่อยนะครับผมอ่ะสำหรับ งวดต่อไปเดี๋ยวเบิ่งกันต่อเลยครับผม สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนี่นะครับผม มาครบบนนะครับสามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองนะครับ สามสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองนะครับมาครบบนนะครับผมวันนี้จับตาให้ดีๆนะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับครบบนเลขติดบนนะครับเลขติดบนก็ห้าสี่สามนะครับ ห้าสี่สามงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบนะครับ สำหรับเลขติดบนนะครับว่ามีสามตัวนี้ว่าถือไม่สิทธิ์ถูกหวยนะครับผม วันนี้บ่แน่อาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้นะครับ ส่วน เด่นบนนะครับเด่นบนหรือวิ่งบนนะครับก็ให้เจ็ดกับหนึ่งนะครับให้เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่กับมักคือกันครับหนึ่งกับมักคือกันนะครับเจ็ดกับหนึ่งอาจจะกอดคอกันมาได้ครับเด้อพี่น้อง จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ เน้นที่เจ็ดหนึ่งนะครับเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ อ่าส่วนหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยก็ สามสี่ห้าเจ็ดนะครับสามสี่ห้าเจ็ดนะครับหลักร้อย เน้นที่สี่นะครับเน้นที่สี่นะครับผมส่วนล่างนะครับล่างก็ เด่นที่เก้านะครับให้เด่นเก้านะครับตัวเดียวเลยนะครับผมเด่น เลขเด่นเก้านะครับ จับคู่ก็ เก้าสามเก้าห้าเก้าแปดเอ้ย ขออภัยครับแปดสองนะครับ เก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็แปดหกนะครับแปดหกระวังแปดเก้านะครับ แปดหกระวังแปดเก้านะครับ อ่า เน้นที่เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับเก้าหกและเก้าเจ็ดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมสามตัวให้สี่เจ็ดหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สาม เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง แล้วก็สี่ เจ็ดศูนย์นะครับเอาวันนี้ก็ มักซีนะครับวันนี้มักซีนะครับผม ก็คิดว่าซีอาจจะเป็นหลักร้อยนะครับ ซีอาจจะเป็นหลักร้อยนะครับผมก็เลยให้ซีอยู่หลักร้อยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ บ่มีกักนะครับให้เบิดแล้วครับผมสำหรับเลขสามตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทาง ของงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับผม วันที่เออแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับปีหกหกเนี่ยนะครับ ก็อีก สามสี่มื้อนะครับผม ถึงหูผลนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ก็นำไปจับจองลอตเตอรี่ได้นะครับสำหรับ ท่านที่ ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เอาก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมสวัสดีครับ ขอให้โชคให้หมานทุกๆคนเด้อพี่น้อง